สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ก่อนอื่นเรามารู้จักคุณครูประจำชั้นอนุบาลกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง คุณครูแคท สอง คุณครูมอน สาม คุณครูผ่อง พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ